ของชิ้นแรกที่เราจะประมูล
นั่นคือ
คือ คือ
คือ
โอ้ย
เดี๋ยว ผมรู้ว่าคุณนึกชื่อไม่ออกใช่ไหมว่าจะเรียกว่าอะไรดี
กรอบรูปจักรพรรดิจากพวกเราทั้งสิบสอง
ครับผม
จักรพรรดิมาก
ความพิเศษความพิเศษของกรอบรูปนี้ฮะ
ไหนสวยไหม
ทางนี้
ผิดได้เดี๋ยวผิดได้
จริงๆแล้วมันเป็นกรอบรูปที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้
ใช่ครับ
มีเราครบทั้ง สิบสอง คนในรูปใบนี้
ใช่
และมีลายเซ็นเราครบทั้ง สิบสอง คนเหมือนกัน
ใช่
อะไรนะ
ใช่ครับ
เอางี้เราเปิดราคาประมูลเท่าไหร่ดีคุณน้ำ
อ่ะร้อยยี่สิบล้านก็ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมว่าปิดงานเลยแล้วกันนะ
คือตอนก็จะมีช่วงที่เราหายเข้าไปในห้องน้ำชาย
เดี๋ยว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 ไปทำอะไร
ไม่อาจจะมีบางคนสงสัย
ไปเซ็นกันตอนไหน
เราไปเซ็นกันในห้องน้ำชาย
ครับ
คือเอามันโอ๊ยมันดูต่อๆเนาะไม่คือไม่ให้คนอื่นเห็น
แต่เขาไม่ได้ไปนะ
อ้าวเหรอแสดงว่าในนี้ไม่มีลายเซ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
สิ
เดี๋ยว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 ทำไมเอมพูดเขากับน้ำอ่ะ
ไอ้ยา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้ยา
พูดจริงนะลงไปที่ไปเปิดร้านกาแฟเลยมั้ย
นี่ไม่เข้าใจเลย
เราไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดีกว่าประมูลเลย
อ่า
ที่
เปิดที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผม
โอ้โหเปิดถูกมากครับผมอันเท่าไหร่ครับอันไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
หนึ่งร้อยมีไหมครับ
ยกมือทุกคนเลย
ที่ยกป้ายไฟนี่คือประมูลด้วยเหรอ
อ๋อยกมือเนี่ยใช่หมดเลยนะครับโอ้ป้ายไฟลงมาหายไปเยอะเลย
มีใครให้มากกว่าหนึ่งร้อยบาทยกมือเลย
เท่าไหร่คะหนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งพันนะครับผม
คือผมจะบอกตอนนี้ใครอยากโชว์รวยรีบโชว์เลยประมาณ สามพัน เดี๋ยวมีคนกบคุณเองนะครับ
โชว์รวยไปก่อนตอนนี้ มีไหมใครมีมากกว่าหนึ่งพันอ่ะ
ลงไปแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คุณจะมือของคุณเองเหรอฮะ
พันห้าค่ะ
เอ้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้มากอุตส่าห์อุตส่าห์ลงไปพันห้าเองเหรอ
โอเคต่อไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทครั้งที่หนึ่งมีใครให้มากกว่านี้ไหม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
สองพัน
สองพัน
เอาแล้ว
คุณพี่คนที่หน้าตาดีอยู่ตรงนี้
ไหนตรงไหนสามพัน
ไหนครับ
สามพันตรงนู้น
สามพันบาท
สามพันบาท
มีมากกว่านี้อีกไหม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
สามพันบาทครั้งที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เยอะหนึ่งเป็นหนูหนูไม่ยอมนะเอ้าเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
ไหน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 
สี่พัน
สี่พันแล้ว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 
ของเราอ่ะ
คือจะบอกว่าของชิ้นนี้นะครับผมจะมีแค่พวกเรา สิบสอง คนเท่านั้นที่มีนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็บรรดาคุณครูในในในที่สอนเราอีกนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็บรรดา
พี่เขาพี่เขา
สปอนเซอร์
อ่า
สี่พันห้า
ห้าพัน
ห้าพัน
สี่พันห้า
ห้าพันแล้ว
ห้าพันแล้ว
น้องคนนู้น
ห้าพันแล้ว
นั่นน้องน้องคนนี้อยู่
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละคนนี่
ห้า
สี่พันห้า
สี่พันห้า
อ๋อนึกว่าขอความช่วยเหลือจมน้ำห้าพัน
ห้าพันเอาตรงนั้นยกมือเอาเป็นลมเป็นลมเอาไม่ใช่
เออเดี๋ยวก่อน
อ้าวเต้นเพลงบาวชิระครับผมขอโดนกูชิมก่อน
อ่าแล้วขอ
มีอีกไหมครับ
เป็นของที่เราทั้ง สิบสอง คน
มีอีกไหมยกมือสูงๆเลย
มีใครให้มากกว่า ห้าพันไหมครับผม
มูลค่าพวกหนู
ระหว่างระหว่างที่น้ำเดินลงไประวังกระเป๋าตังค์ตัวเองด้วยนะครับผม
วันก่อนนี่เล่นคอนเสิร์ตที่แหวนหาย
อ๋อโอเคไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวเรามาแบ่งกัน
ห้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง
พวกหนู สิบสอง คนมีแค่ห้าพันเหรอคะ
อย่างอย่างอย่าง
อันนี้เรา
ลั่นสุดลั่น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 
ห้าพันบาทหวังนั้นว่าไงครับผมฝั่งนั้นว่ายังไง
ห้าพันบาทหนึ่งร้อยก็เอานะครับผมตอนนี้
ยกมือค่ะยกมือ
ห้าพันบาทหนึ่งร้อยก็เอานะเท่าไหร่ครับแปดพัน
แปดพัน
แปดพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โห
เอาแล้ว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 โอ้โห
เออ
ขอเลยแล้วกันไม่ใช่มีใครให้มากกว่า แปดพันไหมฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแปดพันเนี่ยเขาประมูลเอาไปทำบุญไม่ให้แก
เอ้าไม่ใช่เคเหรอ
นี่ นี่พี่คนนี้พี่คนนี้พี่คนนี้
ไหนฮะให้เท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่คะ
น้องอะไรน้อง
หมื่นสอง
สองโอ้โหนี่ผมต้องเล่าประวัติก่อน
เอางี้แล้วกัน
พี่เสื้อลายคนนี้นะครับผมนะพ่อทำธุรกิจส่งออกอ้อยนอกประเทศนะครับ
เดี๋ยวก่อนเขาเรียกเกี่ยวอ้อย
ครูเอกครูเอกว่าไงนะครับครูเอก
ครูเอกว่า
ครูเอกว่าไงครับผม
อย่ามายุ่ง
ครูเอกกับครู
ครูเอกบอกครูเอกบอกครูเอกมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วใช่มี
เอางี้นะ
สอง
ถ้ามันไปถึงหมื่นสองเนี่ยใครอยากได้กระซิบหลังไมค์เดี๋ยวขายต่อสี่พัน
เดี๋ยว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 
อ่ะน้องน้ำครับนับให้หน่อยครับผมหนึ่งหมื่น
หนูจะขอสแกน
หนึ่งหมื่นสองมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
รู้สึกว่าจะมีคนมีเงินอยู่แถวๆนี้นะฮะ
มากกว่าหมื่นสองมีไหมคะ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท ครั้งที่
หนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
ทำบุญนะครับถือว่าเป็นการทำบุญ
เราจะนับหนึ่งถึงร้อยนะครับผม
เยอะยาวไป
วันนี้ก็ไม่ต้องกลับเลยนะคะ
แฟนคลับคชาว่าไงฮะแฟนคลับคชาว่าไงไม่เกี่ยว
เงียบอยู่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครั้งที่สอง
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทก็เอานะครับผม
จะบอกเลยว่ามันเป็นเอ่อถือว่าเป็นการทำบุญ
ใช่
อะไรก็ตามนะเราบัตรทำบุญล้วนๆเลยหมื่นสองเนี่ยพวกหนูไม่ได้หักอาจจะหักกันคนละยี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
ไม่ได้หัก
เต็มเลย
ไม่หัก
ไม่หักไม่หัก
คะ
อะไรนะคุณพูดว่าอะไรนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ไปกันใหญ่แล้วกลับบ้านดีกว่า
โอ้มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจากบ้าน
บ้านช็อกโกแลตนะฮะ
บ้านช็อกโกแลตบ้านช็อกโกแลตหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
บ้านช็อกโกแลตหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับผม
รู้สึกจะบ้านหลังนั้นไม่ไม่ยุ่งเลยใช่ไหมฮะ
เออ
ป้ายไฟป้ายไฟแน่นมากแต่เงียบ
ไม่ยุ่งเลยนะ
เสียไป
บอกว่าอะไรนะ
ต่อไปต้องใหญ่มากเลยนะ
เออ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง
ครับผม
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครั้งที่
สองสองสอง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ
เร็วหมื่นมีไหมเราหมื่นห้าไหม
หนูว่าเขาร่วมมือกันค่ะ
ทำไมฮะ
เขาดูรวมเงินกันนะคะไม่ได้ประมูลแข่งกัน
เอางี้เท่าไหร่ครับว่ามาเลยตรงนี้ตรงตรง
หนึ่ง
สอง
สองหมื่น
โอ้โห ลูกลูกชายซี อี โอนะครับผมเจ้าของส่งออกไล่อ้อยนะครับ
แต่ก่อนนี่
พอแล้วคุณแม็ก
เดี๋ยว
เอางี้เรานับกันเลยดีกว่าสองหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
นับเลยครับ หนึ่ง
สองหมื่นบาทครั้งที่สองและสองหมื่น
สองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจ
เดี๋ยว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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
มีว่าไงคุณเอว่าไงครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ร้อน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 
อ๋อร้อนร้อน
และสุดท้ายสองหมื่นบาทครั้งที่
สองหมื่นบาทครั้งที่
สาม
โซ
ขายที่ราคาสองหมื่นบาทครับ
พี่เชิญขึ้นมารับเลยดีกว่าค่ะมา
อ่ะมาเร็ว
เชิญ
มามา
ครับ
ครับผมเชิญเลยฮะเชิญมาด้านด้านได้เลยครับผม
ด้านนะ
เอาละครับไม่มี
เอา
อ่าเชิญค่ะพี่
นะ
ครับเชิญฮะ
ถือป้ายป้ายป้ายไปไหมคะบ้านช็อกโกแลต
นี่
อ๋อรวมกัน
นี่บอกเลยนะครับผมที่มีเงินประมูลขนาดนี้นี่แต่เมื่อเมื่อเช้านี่เพิ่งลงทุนข้ามชาติมาฮะ
อ่าทำไมครับผม
ทำบุญชาตินี้ได้ได้บุญชาติหน้าครับ
ไม่ใช่
เรียนเชิญเลยครับด้านตรงกลางเลยนะครับผม
อ่า อยากรับจากใครเป็นพิเศษไหมฮะ
อยากรับจากใครคะ
ต้องแม็กซี่
ไม่เขาบอกว่า
เห็นป้ายไฟไหมล่ะ
แม็ก แม็กคุณมานี่แม็กคุณมานี่
เดี๋ยวหักให้หักให้ผมด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสามสิบ
ไม่ใช่ครับมานี่
ใช่แล้วพี่
อ่าคุณแม็กมานี่ครับผม เรียนเชิญฮะ
โอเค อ่าโอเคถ่ายรูปร่วมกัน
อ่า
นี่ตรงนี้
ก่อนหนึ่งที
ถ่ายรูปครับ
อ่า อ่าเร็วๆนะเร็วๆดิเออนั่นแหละเอออ่ะหนึ่งสอง
อ่า โอเคครับผมนะฮะ
โอเค อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับข้าวเย็นมื้อวันนี้นะฮะ
ได้ได้นะ
เดี๋ยวก่อน
เอางี้อ่ะทุกคนลงไปก่อนผมขอเหลือแค่เอกน้ำ
เอกกับน้ำอย่างเดียว
เอาแล้วเออเอาสิมา
เอ้า
บาย
ผมว่าจะประมูลของด้วย
ไปไปครับผม อ่า
อะ
อ่าที่เหลือนะฮะ
ฮะ
ให้เลยแล้วกัน
สิ่งที่เรามามาบริบประมูลก็คือ อ่ะไม่ใช่ อ่า
ตลกมาก
อ่ามอบ